สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม เรามาต่อกันที่สายของคุณจ๊อบ คุณจ๊อบนี่ก็เคยมาเล่าเรื่องกับ The Ghost Radio หลายเรื่องแล้วนะครับ ครั้งนี้คุณจ๊อบมาพร้อมกับเรื่องที่ได้เจอมาตอนไปธุระ แล้ว จี พี เอส ครับ มาอีกแล้วฮะ จี พี เอส นำทางไปทางลัด จนเป็นเหตุการณ์ของเรื่องนี้ครับ มาพร้อมกับเรื่องเหตุเกิดในซอยเปลี่ยว มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่แปดกับสายของคุณจ๊อบครับ สวัสดีครับคุณจ๊อบ
สวัสดีครับพี่แจ็คครับสวัสดีทีมงาน
ครับ
สวัสดีผู้ฟังครับผม
ครับผมคุณจ๊อบสบายดีนะ
สบายดีครับพี่
แหมเดี๋ยวนี้จะถามใครสบายดีต้องมีฉุกคิดนิดนึงก่อน ตกลงสบายดี
ก็จริง ก็ดีดีพี่แต่ก็ยังดีที่ยังไม่ติดครับ
<laughs> เออ <laughs> นะ ดูแลตัวเองเยอะๆนะ
ครับผมพี่แจ็คเช่นกันนะพี่นะ
เออ ครับผม คุณจ๊อบครับ เรื่องที่จะมาเล่าต่อไปนี้มันเกี่ยวข้องกับ
ครับ
โทษนะฮะ ไอ้เจ้า G อีกแล้วเหรอ
ครับ
จี พี เอส พาหลอน จี พี เอส ทำเรื่องอีกแล้ว โอ้
ครับ
เหตุเกิดในซอยเปลี่ยวครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นนานแล้วหรือยัง
ของผมอะอาทิตย์ที่แล้ว
เฮ้ย
ของรุ่นน้องผมอะต้นปีประมาณเดือนมกรา
เฮ้ย จะเป็นสถานที่เดียวกันหรือว่าคนละที่
เอ่อใกล้เคียงกันพี่
ใกล้เคียงกันนะ
ครับผม
เฮ้ย เหตุเกิดในซอยเปลี่ยวเป็นยังไงเรื่องนี้
อ่าเท้าความก่อน
ครับ
คือผมอะไปรับงานดูรถให้ลูกค้าคันหนึ่ง
ครับ
แล้วเผอิญว่า รถคันนั้นอะไม่จบ ลูกค้าเลยส่งลิงก์มาว่าไปดูอีกคันหนึ่ง
อืม ครับ
ซึ่งพอโทรไปคุยปุ๊บลูกค้าบอกว่าตอนมืดก็สะดวกนะครับพี่
อืม
อ่า แล้วพอดีตอนนั้นน่ะ ผมมาขี่มอเตอร์ไซค์ไป ผมไม่ได้ขับรถ
อืม
ผมก็จะใช้วิธีเปิด จี พี เอส แล้วก็เลือกตัวเลือกเป็นมอเตอร์ไซค์
ครับ
ครับผม แล้วทีนี้เนี่ยพอเป็นมอเตอร์ไซค์ปุ๊บ มันก็แสดงเส้นทางมา
อืม
อ่ะ ผมก็วิ่งตามเส้นทางไปเรื่อยๆพี่ คือทางหลักเนี่ย ผมก็จะไม่ดู จี พี เอส ละ ผมจะปิดหน้าจอ เก็บใส่กระเป๋าแล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆ
ครับ
ทีนี้เสร็จปุ๊บ พอเริ่มเข้าซอย อ่ะ มันเริ่มเข้าทางรองละ
อืม
ผมก็จะเปิด จี พี เอส ดูเป็นระยะว่าต้องวิ่งไปอีกกี่กิโลแล้วเลี้ยวซ้ายหรือขวา
ครับ
อ่ะ ผมก็จะดูเป็นระยะอย่างเงี้ยพี่แจ๊ค เพราะว่าตัวไอ้มอเตอร์ไซค์ผมอะมันไม่มีตัวล็อกโทรศัพท์
อืม อืม
อ่ะ ผมก็ขี่ไปตามเส้นทางพี่ซอยมันก็เริ่มเล็กลงเรื่อยๆ
ครับ
อ่ะ พี่แจ็คน่าจะพอนึกออก แต่คืออันเนี้ยต้องบอกตรงว่า
อา
คือบ้านลูกค้าเขาอยู่ในซอยมันค่อนข้างลึก
ครับ
ซึ่งเขาว่าแจ้งผมมาแล้ว แต่ผมก็ อ่ะ ก็ไปตามทางนั่นแหละ ยังไง จี พี เอส ใหม่ๆ เน็ตก็มีสัญญาณไอ้ดาวเทียมก็น่าจะมีก็คงไม่ตัดคงไม่เพี้ยน
อืม
ทีนี้เหตุของผมเนี่ย ก็คือผมวิ่งเข้าไปในขี่เข้าไปในซอย
ครับ
มันก็แจ้งว่าอีกประมาณสี่กิโลจะถึง
อืม
คือสภาพซอยอ่ะพี่แจ็ค คือทางที่เป็นซอยย่อยเนี่ยมันจะเป็นไฟสีส้มๆห่างๆ
ครับ อืม
พอเลี้ยวเข้าซอยนี้ปั๊บ ไฟในซอยอ่ะพี่คือแทบไม่มีเลย
อา
แต่ว่าเป็นทางปูนนะ
ครับ
ผมก็ขี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆพี่
อืม
ทีนี้พอผมดูปุ๊บ จี พี เอส มันบอกอ่ะอีกไม่กี่ร้อยเมตรจะถึงแล้ว
อืม
เสร็จปุ๊บมันขึ้นว่าถึงที่หมาย
ครับ
แต่ ที่หมายอะพี่แจ็ค
อา
ถ้าพี่แจ็คนึกภาพตามนะครับ
ฮะ
ทางซ้ายมือจะเป็นทุ่งโล่งๆขวามือก็จะเป็นเหมือนเป็นโกดังที่เขาปิด
ครับ อืม
แต่ที่เจ้ากรรมคือซ้ายมือเนี่ยพี่มันมีศาลเก่า
โอ้ย แล้วไอ้จุดที่มันไปสิ้นสุดก็คือจุดหมายปลายทางมันคือตรงหน้าศาลเหรอ
ผมก็ เกือบถึงศาลเลยพี่
อุ้ย อุ้ย
<laughs> แล้วคือความรู้สึกผมตอนนั้นคืออ่ะไฟมอเตอร์ไซค์ส่องปุ๊บอ่ะผมเห็นศาลแล้ว
ครับ ครับ
ตรงนั้นไม่มีไฟด้วยพี่แจ็ค
อืม
แล้วเวลาตอนนั้นคือสามทุ่มพี่
ครับ
ไม่มีรถสวนไม่มีอะไรเลย ผมก็เอาแล้ว ก็เลยโทรหาลูกค้า
อืม
ลูกค้าก็ถามว่าอยู่ตรงไหนผมก็บอกอยู่ในซอยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วเผอิญผมก็บอกไปว่ามีศาลเก่าด้วยครับ
ครับ ครับ
ลูกค้าพูดมาคำหนึ่งพี่
อา
เอา ไปจอดกันตรงนั้นอีกแล้วเหรอ
อาอา
แล้วทีนี้ผมเลยถามว่าแล้วทำยังไงดีครับพี่บอกเอาอย่างนี้ คือบ้านผมอ่ะมันจะต้องตรงขึ้นไปจากตรงนั้นอ่ะอีกประมาณสี่กิโล
ครับ
อ่ะก็วางสายลูกค้าเสร็จ ลูกค้าบอกรายละเอียดบ้านเขาหมดแล้ว ผมก็เอะใจพี่แจ็ค
อืม
ลิงก์ จี พี เอส ที่เขาส่งมาผมกดอีกทีหนึ่ง พี่แจ็ครู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้น
อะไรอ่ะ
มันขึ้นว่าระยะทางอ่ะอีก สามจุดหก กิโลเมตรถึงที่หมาย
อา อา
จากตรงนั้นอ่ะ
ครับ
ครับ
ไปสิครับรออะไรฮะไปสิครับ
อันนี้คือ โอ้โหพี่จะรออะไรล่ะครับพี่
เออครับผม
ตบตบเกียร์ขี่ไปอย่างไวเลยครับแล้วไม่พอพี่ขากลับ
เออ ฮะ
จะกลับบ้านพี่ ด้วยความที่ว่าพี่แจ็คน่าจะนึกตามผมออกนะ
ครับ
คือเข้าไปในที่ที่ไม่เคยไป
อืม
ซอยก็เป็นซอยย่อย ก็ต้องเปิด จี พี เอส กลับบ้านนะพี่
ครับ
ทางผ่านนะพี่ มีทั้งหลังวัด
เออ
หลังกูโบ
ครับ
ประมาณสี่ทุ่มพี่
เออ
โอ้โหทางลัดลัดจริงๆพี่
เออ เออ
แล้วอ่ะโอเคแต่ถึงบ้านนะไม่เจออะไร
ครับ ครับ
แต่จะขนลุกตลอดทางแหละ
อา
ทีนี้ อีกสองวันต่อมาผมก็ไปธุระ ก็ไปคุยอะไรเล่าเรื่องเนี้ยให้รุ่นน้องคนหนึ่งฟัง
ครับ
ไอ้รุ่นน้องหันมาบอกว่าเฮีย เฮียเจอแค่นี้เองเหรอ
เออ
เฮียไปแถวไหน แถวตรงนั้นใช่ไหม
ครับ
ผมก็บอกอ่ะใกล้เคียงกันมันบอกว่าตรงนั้นอ่ะคือมันเป็นพื้นที่กว้างๆมันอ่ะเคยไปดูรถอยู่คันหนึ่งไม่นานด้วยประมาณเดือนมกราผมก็เลยถามว่าอ่ะไหนลองเล่าให้ฟังสิ
อา ครับ ครับ
รุ่นน้องผมเล่ามาว่า วันนั้นอ่ะ คือน้องผมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคนนี้เขาเป็นเซลล์เต็นท์รถ
อืม
ก็คือจะขายทั้งออนไลน์ด้วยขายทั้งหน้าเต็นท์ด้วยแต่ งานเสริมของเขาคือเขาจะจับรถมือสองมาขายเอง
ครับ
เป็นงานเสริมทีนี้วันนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาดูใน Facebook Market ที่ไปเจอรถอยู่คันหนึ่งขายราคาถูกมาก แต่สภาพเนี่ยคือโอเค
อืม
แล้วด้วยความที่ว่าโทรคุยกับลูกค้าแล้วเนี่ยลูกค้าบอกว่า เขาอ่ะซื้อรถใหม่แล้วเขาร้อนเงิน
ครับ
เขาอยากจะขายคันเก่าเพราะไม่มีที่จอด เขาก็เลยขายถูก ทีนี้เขาก็บอกว่ามีคนโทรมาถามหลายคนแล้วนะ
ครับ
แต่ก็คือยังไม่มีใครมาจำถ้าเขาสนถ้าแบบสนใจเนี่ย
อืม
มาดูได้เลยเขาพร้อมขาย
ครับ
ทีนี้เวลาตอนนั้นเนี่ยเห็นน้องเขาบอกว่าเวลามันประมาณสามทุ่มแล้ว แล้ว น้องคนนี้อยู่แถวย่านปทุมธานี
อืม
ถ้าจะไปตรงนั้นเนี่ย ถ้าขี่รถไปอ่ะก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหน่อยๆ
ครับ
เขาก็เลยถามทางคนขายว่าสะดวกไหมครับถ้าจะดึกหน่อย
อืม
คนขายบอกได้ครับไม่มีปัญหามาได้เลย
ครับ
เพราะเดี๋ยวเขาอยู่รอพอดีเขาเป็นคนติดเขาบอกว่าเขาติดเกมเขาเล่นเกมดึกคือเขานอนบางทีก็ตีสี่ตีห้าไปเลย น้องคนนี้ก็เลยไปพี่ขี่รถไป ก็ขอ จี พี เอส ขออะไรมาแล้วแต่ของเขาเนี่ยจะมีไอ้ตัวที่ติดกับ ตัวแฮนด์รถอะพี่เหมือนของแกร็บอะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ
เขาก็จะมีตัวติดโทรศัพท์แล้วเขาก็ขี่ไปตาม จี พี เอส อะพี่ไปเรื่อยๆใส่เพลงฟังอะไรไปเรื่อยเปื่อย
อาอา
ทีนี้ พอเข้าไปมันเริ่มลึกเรื่อยๆพี่มันเป็นซอย
อืม
แล้วอ่า จี พี เอส เจ้ากรรมเนี่ยมันดันมันดันหมุน
ครับ
คือถ้าถ้าพูดง่ายๆคือ จี พี เอส มันขึ้นว่ากำลังหาเส้นทาง เขาก็ต้องจอด พอจอดเสร็จปุ๊บ ปรากฏมันขึ้นมาอีกทีคือสองร้อยเมตรถึง
อืม
เขาก็ขี่ขี่ไปจอดปุ๊บ อ่า ปรากฏว่าตรงนั้นอ่ะ มันเป็นที่โล่งๆ
ครับ
คือสองข้างทางเป็นที่โล่งๆไม่มีบ้านคน
อา
บ้านคนเนี่ยจะมีอยู่หลังนึงถัดจากข้างหน้าไปประมาณสักห้าสิบเมตร
ครับ
ไอ้น้องคนนี้ก็บอกว่า มันชักแปลกใจแล้ว กดโทรไปหาลูกไอ้คนขายก็ขึ้นเป็นสายไม่ว่าง
อืม
และทีนี้ในระหว่างนั้นนะพี่ บ้านที่อยู่ไปห้าสิบเมตรเนี่ย มีเป็นป้าคนหนึ่ง
ครับ
ชะโงกหน้าออกมา
ครับ
แล้วพักป้าก็เปิดประตู
อา
แล้วก็เดินมา คือไอ้น้องคนเนี้ยเขาก็บอกว่า น่าจะพอถามทางได้ เพราะว่าทางลูกค้าเนี่ยเขาได้บอกมาว่าบ้านเขาเนี่ยลักษณะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืมอืม
ก็เลยค่อยๆเข็นก็ค่อยๆเอาเท้าถัดมอเตอร์ไซค์ไปหาคุณป้า
ครับ
ก็สวัสดีคุณป้าอะไรคุณป้าเขาก็ถามว่าไอ้หนูมาทำอะไร
อา
ก็บอกว่าอ๋อพอดีผมมาบ้านเนี้ยเนี้ยเนี้ยครับลักษณะอย่างเงี้ยคือพอดีผมมาซื้อรถเขาเขาบอกว่าเขาจะขายรถผมก็เลยว่าจะมาดูจะวางมัดจำแล้วเดี๋ยวอาจจะเอารถไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อา
ป้าบอกอ๋อ บ้านหลังนี้เหรอหลานป้าเองหลานป้าเองนี่นี่ไปทางนี้นะแกก็บอกทาง
อา ครับ
แกก็บอกว่าเนี่ยนะวิ่งขี่ตรงไปอีกประมาณเนี่ยสองสามกิโล ก็จะถึงมีซอยเล็กๆเลี้ยวซ้ายเลี้ยวเข้าไปนั่นแหละถึงบ้านเขาแล้ว อ่ะโอเค ไอ้น้องคนนี้ก็บอกอุ้ยขอบคุณมากครับป้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ขี่รถไปแต่ขี่รถไปแป๊บนึงปรากฏว่า
ครับ
จี พี เอส มันขึ้นมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง
อืม
อ่ะมันก็บอกอีกว่าประมาณสามกิโล
ครับ
ให้เลี้ยวซ้ายนิดนึงแล้วก็ถึงที่หมายอะไรเงี้ยมันก็ในแผนที่นะเขาขี่ไปไปถึงบ้านลูกค้า ไอ้คนที่ขายครับก็คุยกันอะไรสัพเพเหระนิดหน่อยดูรถ
ครับ
เสร็จแล้วก็ เหมือนกับตกลงซื้อขายแล้วก็เขาก็ถามเอ่อทางคนขายเนี่ยเขาถามมาคำหนึ่งว่า โทษนะ เข้ามาเนี่ย เข้ามาถูกเลยเหรอหรือว่าแบบ
อา
อะไรอย่างเงี้ยบอกอ๋อเปล่าครับพอดีขี่เข้ามาสักพักหนึ่งแล้ว จี พี เอส มันหายไปแล้วมีคุณป้าคนหนึ่งมาบอกทางผม
ครับ อา
เนี่ยบ้านป้าเขาอยู่ตรงนั้นน่ะทางซ้ายมือ
ครับ
ทางคนขายเขาก็งงๆว่า เดี๋ยวนะ ทางเข้ามาปกติทางเข้าบ้านผมเนี่ย บ้านมันจะอยู่แค่ตรงปากซอยใหญ่นะ
อา
บ้านกลางซอยตรงนั้นน่ะ มันไม่มีคนอยู่นะ
ๆอา
น้องบอกโอ้ไม่ใช่แล้วพี่ก็มีคุณป้าคนนึงอ่ะเดินออกมาบอกทางนะ
ครับ
คนขายก็เลยถาม เออป้าเขารูปร่างยังไงลักษณะยังไงบอกได้ไหม
อืม
แบบได้เห็นหน้าไหมบอกเห็นครับก็ลักษณะนี้ครับผมอยากโศกผมแบบออกเทาๆขาวๆอะไรก็อธิบายไป
ครับ
ปรากฏว่าคนที่ขายบอกอ๋อคุณป้า แต่ว่า ป้าผมเสียไปแล้วนะ
อา
ไอ้น้องคนนั้นก็แบบน้องผมอะก็แบบอืม ใช่เหรอพี่
ก็เพิ่งมาบอกทางอยู่นะเออเออ
ไม่ใช่หรอกมั้ง ก็มาบอกทาง
ครับ
แล้วทีนี้คนขายก็บอกเอางี้ครับ ก็ขากลับยังไงก็ต้องออกไปก็ลองไปดูแล้วกันครับบ้านหลังนั้นน่ะ เขาเขาทิ้งบอมมาเลยพี่
ครับ
น้องน้องผมว่า ไอพี่คนขายแม่งทิ้งบอมมาเลยพี่
อาๆ
ผมก็ ใช่เหรอไม่เชื่อ ก็แต่ตกลงซื้อรถแล้วเรียบร้อยวางมัดจำเสร็จสับก็ขอตัวขี่รถกลับตอนนั้นน่ะมันเป็นเวลาประมาณห้าทุ่มแล้วพี่
ครับ ครับ
จะเที่ยงคืนละ เพราะว่ามาก็คือขี่มาค่อนข้างเร็วแล้วขากลับก็คือก็ต้องรีบกลับ
อืม
ปรากฏว่าพอขี่ออกมาพี่แจ๊ค น้องผมบอกว่าพอขี่ออกมาครับพี่
ครับ
โอ้โห ผมนี่แทบทรุด
อา
เลยถามว่าทำไมอ่ะ บ้านที่ตอนแรกผมเห็นว่ามีเปิดไฟอ่ะ
ครับ
บ้านก็เป็นบ้านนั่นแหละพี่แต่ว่าเถาวัลย์เลื้อยเต็มเลย
คือมันร้าง
ครับ
เออ
เถาวัลย์เลื้อยเต็มเลยประตูรั้วที่เป็นเหล็กอ่ะเถาวัลย์เลื้อยปิดเต็มเลย
เออๆครับ
มันก็จอดแล้วก็มองอึ้งๆอยู่พักนึงว่าเอ้าแล้วเมื่อกี้คุยกับใคร
เออ
แล้วที่พีคพี่แจ็คน้องผมบอกว่ามันมีเสียงหนึ่งเหมือนลอยมาจากในบ้านอ่ะ
เออเออเออ
ขี่รถกลับดีๆนะหนู
เออ
ครับพี่
เฮ้ยเหมือนแกมาบอกทางแกก็มาดีนะ
แกแกมาแกมาดีครับแต่น้องผมอ่ะ
เออ
ขากลับนี่คือโอ้โหพี่มันบอกว่า
ครับ
ก็สติเกือบหลุดเหมือนกันนะครับ
เออ
ขี่กลับ
ฮะ
นั่นแหละพี่เรื่องก็ประมาณนี้ครับ
เนี่ยไอ้เรื่องพวกเกี่ยวข้องกับ จี พี เอส อะนะไอ้ทางหลักนะยังพอเข้าใจได้เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ ที่มันให้ไปทางรอง ถ้าเป็นกลางวันยังพอรับได้นะยังพออ่ะสุ่มเสี่ยงไปได้เว้ย
ครับผม
แต่ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ย ใจแข็งเลยนะอย่าเลยนะ
ครับผม
เออยิ่งยิ่งเราไม่คุ้นทางมันไม่ใช่ทางที่เราใช้ประจำแล้วเป็นทางต่างจังหวัด
ครับ
อะไรพวกเนี้ย ไม่ได้เลยนะบางทีเนี่ยมันพาเข้าไปคันนาบางทีมันพาเข้าไปทางตันบางทีมันพาเข้าไปในวัด บางทีมันพาเข้าไปในเมน ก็มีเหมือนกันนะ
พี่แจ็ค
เออ
ผมนึกออกอยู่นิดนึง
ครับ
จี พี เอส อีกแล้ว
อืม
แต่เรื่องเนี้ยผมเกือบลืมไปแล้ว
ครับ
คือตอนนั้นน่ะ รุ่นน้องที่ทำงานของแฟนผมอ่ะเขาแต่งงานที่นครสวรรค์
ครับ
เขาจองห้องพักโรงแรมมาให้
อืม
และโรงแรมเนี้ย ก็คืออยู่ไม่ห่างจากวัดเท่าไหร่พี่
ครับ
แต่ว่า พอ search ชื่อโรงแรมมันปุ๊บ จี พี เอส ที่พาไปอ่ะพี่เลี้ยวเข้าวัด
อืม
แล้ว ใน จี พี เอส บอกว่าให้ตรง
ครับ
ตรงไปเนี่ยอีกประมาณห้าร้อยเมตรแล้วเลี้ยวซ้าย
เออ เออ
จะเข้าโรงแรม
ครับ
แต่ที่แจ๊คที่ไฟรถมันส่องไปอ่ะมันเป็นกำแพง
เออมันไปไม่ได้ไง
แล้วทางซ้ายมืออ่ะมันเป็นเมน
เออ ครับ
ครับ
เออเจอบ่อยเจอบ่อยเจอบ่อย
แล้วมันมีกำแพง โอ้โหแบบ แล้วกดยังไงก็ยังพาไปทางเดิมพี่
ครับ
จนต้องโทรไปถามทาง อีกคนหนึ่งอ่ะเขาถึงได้บอกว่าอ๋อ
อืม
ต้อง ตรงขึ้นไปอีก
ครับ
แล้วก็เลี้ยวแล้วมันจะมีทางเลี้ยวตัดเข้าหลังวัดอ่ะมาเข้าโรงแรม
เออ ไอ้ลักษณะแบบนี้เจอกันบ่อยไงบางทีมันอาจจะไม่อัปเดตเพราะตรงนั้นอันอาจจะเคยเป็นอดีตถนนแล้วก็มีการสร้างนู่นสร้างนี่ทับเอาไว้แล้วไม่มีใครเข้าไปอัปเดตไง
ใช่
มันก็ยังคงเออ
ใช่แต่ก็บางที บางทีก็พาหลอนนะพี่
ครับธรรมดาแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องระมัดระวังเรื่องการใช้ จี พี เอส อย่าไปเชื่อมันทั้งหมด เอาให้มันแค่แค่นำทางก็พอ
ใช่
เออนะครับได้ฮะคุณจ๊อบนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเหตุเกิดในซอยเปลี่ยวนะคุณจ๊อบ
ใช่พี่ ครับผม
ขอบคุณมากๆครับคุณจ๊อบที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ได้ครับยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนครับทีมงานแล้วก็ผู้ฟังนะครับระวังโควิดด้วยช่วงนี้ครับหนักเหลือเกิน
นะฮะ ครับ อ่า ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองกันเยอะๆกันแล้วกันนะ
ได้ครับผม
โอเคขอบพระคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ